ข่าวเด็ดรับวันฮาโลวีนของคนบันเทิงเกาหลีใต้นะคะเป็นเรื่องราวของพัคโบยอนค่ะ นักแสดงสาวจากซีรีส์ Cheer Up นะคะวัย 28 ปี กับร็อคกี้หรือว่าพัคมินฮยอกนะคะวัย 23 ปีแรปเปอร์แห่งบอยแบนด์วง ASTRO นะคะเพื่อนร่วมวงของชาอึนอู โดยข่าวเนี่ยบอกว่าคู่นี้เขาเดทดูใจกันมาสักระยะแล้วค่ะ โดยฝ่ายหญิงเนี่ยเคยไปดูละครเวทีที่ฝ่ายชายเล่นมากกว่า 1 ครั้ง แถมเธอยังมีส่วนร่วมนะคะในการเขียนเนื้อร้องผลงานเพลงเดี่ยวของร็อคกี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ต้นสังกัดของพัคโบยอนออกมาแถลงชี้แจงแล้วค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้นะมันเป็นแค่แบบเขาทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน หลังจากที่ได้ร่วมงานกันในเว็บซีรีส์เรื่อง Find Me If You Can เมื่อปีที่แล้ว แต่ถัดจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะคะ <laughs> ไม่ต้องข้ามวันเลยนะ ไม่กี่ชั่วโมง ต้นสังกัดของร็อคกี้นะคะวง Astro ค่ะ ก็กลับมีแถลงในเชิงที่บอกว่าไม่ได้ปฏิเสธข่าวที่ออกมา โดยในแถลงของต้นสังกัดนะคะมีการระบุว่าทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น หลังจากที่คุ้นเคยกันนะคะจากผลงานซีรีส์ Find Me If You Can รวมทั้งหลังจากที่ฝ่ายหญิงนั้นมีส่วนที่จะทำให้ร็อกกี้เนี่ยเขาเขียนเพลงขึ้นมา ก็ทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ ส่วนที่ทางค่ายเนี่ยมีแถลงออกมาล่าช้า ก็เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เกาหลีใต้นั้นยังคงไว้อาลัยให้กับเหยื่อโศกนาฏกรรมฮาโลวีนอีแทวอนจึงหวังว่าแฟนๆนั้นจะเข้าใจค่ะ